มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มากินน้ำแข็งใส ยายกำลังกินข้าว กำลังกินข้าว
แกเด้อ
ข้าวผัด ได้ข้าวผัดมาให้แม่ก็กินน้ำแข็งใส สวัสดีค่ะ
สุกี้
แกะเลยลูก น้ำจิ้มให้กันซิมมันสักก่อนว่ามันเผ็ดบ่คันบ่เผ็ดยังเติมลง มา
แข็งใสพิมพ์
เราจะไม่กินน้ำแข็งใสพี่น้อง พอดีข้าเจ้ากะคนร้ายหลาย เพิ่นเอาจับไอ้ศพไปป่า มันห้อน กินน้ำแข็งใสเย็นเย็น
ไม่ก็อะไร โอ้เลยค่ะ
คนหลายหลาย ลูกเต้าลูกหลานเขาเจ้านั่นเนาะ คนหลาย
แล้วเขาปรุงกินนะ ไม่ต้องปรุงหรอก ไม่ต้องปรุงหรอก
น้ำหวานมันสิละลายหมดพี่น้อง มันละลายได้ไหม สิละลายเด้ มีแห้ง หวานหวานเย็นเย็น บ่เห็นลูกจากนี่ ลูกจากลูกชีดไหมพี่น้อง น้องบีเอิญบ้านน้องบีเอิญลูกจากเนี่ย เอิญลูกจาก แซ่บอหย่าง มัน
ไม่กินด้วย
โอ้ยหูอื้อ บ้านพี่น้องขายถ้วยจักบาท เดี๋ยวว่ากับถึง แม่นตะกี้ถ้วยละ5อีหลีเนาะแต่ว่าซุมื้อขึ้น ตะกี้ถ้วย5 บาทซุมื้อมีแต่10 บาทพี่น้อง น้ำแข็งใส กินน้ำแข็งใส รอลุ้นสถานการณ์ <laughs> รอลุ้นว่าพ่อน้องบีสิปกติบ่ <laughs> ย่านเรากินเหล้าไหมพี่น้องบางเทื่อของเราบ่กินคนก็เอายัดให้เรากินจังซี่บาดนี้คันเราได้กินเป็นเดือนเป็นเดือนบางขั้นต่ำก็15มื้อเราแฮ่งเซา แบบเอิ้นง่ายๆกับแบบโรคพิษสุราเรื้อรังเนาะก็สิประมาณนั้น กินกินกินโดยบ่มีมื้อส่วงจนกว่าเขามันจะอันนี้ในตัว ให้มันละลายดูดน้ำหวานมันออกหมด ว่าน้องบีผันบ่ค่อยมักน้ำหวานหลายๆเด้อ มักใส่แต่ให้ลูกบอยกับนมมันก็พอดี เสียวแขว เสียวแขวเสียวแขว ลูกจาก ลูกจากสดลูกจากอันแบบจังซี่ใส่น้ำแข็งใส่พอกินได้อยู่พี่น้อง หน้าเราฝันสั่งอันลูกจากแบบเขาเจ้าอมแห้งมากนะ ของเราเอามาให้ลองกินมึงน้องบีพันบ่มักมันหยาบ มันหยาบมันเป็นแข็งๆบีเลยบ่มัก เราว่ามึงลองกินมึงแน่ว่าซั่น เกียบสมวนน้องบีสั่งมากินน้องบีบ่ค่อยมัก บางร้านเพิ่นก็เฮ็ดนิ่มอยู่แต่ว่าน้องบีมักแบบลูกจากแบบนี้ไหม แบบธรรมดา แบบที่เป็นเอามาใส่กับของหวานใส่กับอิหยังนี่
คันมันผสมนี่นะ เน่า
แซ่บ บ่มักอันแบบแห้งๆเพราะว่าเฮาซีมมาแล้วมันแข็งๆ
มันสบายนี่
มันหยาบ แล้วมันอบแห้งแล้วพี่น้อง ติด คันบ่ได้กินบ่เป็นตาอยู่ เบาหวานสิขึ้น <laughs> เป็นเบาหวานแต่บ่เด้อบ่เป็นเด้อพี่น้องเว้าซื่อๆถามดูแซ่บบ่น่ะ ถามยายดู ถามยายดู แซ่บ คือบ่เอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
อ่า
กินข้าวผัด
กินข้าวผัด แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ พอดีแม่จะบ่อยู่นะ
ถ้าเจ้าอยู่ที่เดียว
แม่เราจะไปงานศพเลยได้ข้าวผัดมาให้กินซะก่อน
เจ้าอยู่สงสาร
เด็กๆกินอะไร กินสุกี้ นี่
ลืมซื้อ
สุกี้ ยายเราสดมึงแล้วมันเผ็ดว่าซั่นแนวเขาเจ้าปรุงน้ำจิ้มมาในหันเลยเนาะมันก็บ่ได้ถึงกับเผ็ดเด้พี่น้อง แต่ว่ายายเราแบบใส่น้อยเดียวแล้วเราก็เผ็ดแนวรสปากผู้เฒ่าเนาะ สดบ่ได้ ส่วนน้องบีปั้นกินแล้วแต่มื้อเช้า กับทอดปลานั่นล่ะ ที่มันยัง อยู่ในบ้าน
เอาที่เอากินมา
ไปขนาดไปซื้ออันนี้กับอันไปซื้ออันข้าวผัดให้ยายข้าวเดียวอยู่บ่ได้ฮ้อน
อย่าง
ดูสิ
นี่
นี่แหละเขาจะว่า อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเจ้าของพี่น้อง ลมพัดนิดหน่อยก็เย็น อยู่บ้านผู้อื่นน่ะมันเอ้า อยู่ไสก็บ่สุขใจคืออยู่เรือนคือแม่นอีหลี
ตักถึงกูอิ่มเลยเด้อ
มื้อนี้กะมื้อสุดท้ายของเดือนมีนา31มื้ออื่นกะเริ่ม
สูบน้ำมันใจ
เลขออก เลขออกเป็นวันที่1ของเมษา
ยับเข้ามาที่
เขาเล่นน้ำสงกรานต์
เออเขาเล่นน้ำสงกรานต์เหรอผู้ใด
หมู่มึงนั่นเล่น
อีเบ
อยู่ซอยนั่น เด็กน้อยมันเล่นน้ำสงกรานต์มันฮ้อนพากันเล่นน้ำ <laughs> เล่นน้ำสงกรานต์ จะไปแล้วเหรอ นี่ แม่จะออกไปทางวัดพี่น้อง
คนอยู่วันละ
ไปงานศพคนหลายหลาย
มันอยู่ในบ้านมันฮ้อน
โอ้บีไปซื้ออันตามสั่งมาหันข้าวเดียวอยู่บ่ได้เอ้า คนหลายแฮงพี่น้อง
วัดเพิ่นอยู่วัดติ
ญาติแบบญาติพี่น้องหยังเขาเจ้าหลายเนาะมันก็เลยคนหลาย
มันบ่แม่นว่าญาติพี่น้อง ห่วมคนห่วมพ่อเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นเป็นพ่อจ้ำ
คนก็เลยรู้จักเพิ่นหลายคนหลาย
เพิ่นก็เป็นพ่อของปลัด
เต็มอยู่
ลูกชายเพิ่นเป็นปลัดบาดเพิ่นก็เป็น
เป็นปลัดปลัดอาวุโสอีก
ปลัดบาดเพิ่นก็มาเป็นปลัดอาวุโสบาดเพิ่นก็เกษียณแล้ว
บัน ลูกชายอีกผู้หนึ่งเพิ่นที่อยู่ข้างบ้านน้องบีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอีกพี่น้อง ชื่อ
เจ้าตระกูล
ชื่อเสียงเขาเจ้านั่นอีหลี
เป็นข้าราชการ
กับแบบฐานะเขาเจ้าก็โอเคแหม ลูกหลานเขาเจ้ามีแต่ผู้มีหมด
เรื่องพ่อใหญ่เพิ่นตายเพิ่นก็อันนั้น เพิ่นก็เป็นพ่อจ้ำ
หลายคนอยากจะรู้อายุเนาะ
ก็คือจำ
97 ปี
97 ปี
แต่ก็คือ
97 ปีเด้อพี่น้องเพีย
พ่อใหญ่จันสาหรือเพิ่น
เป็นแนวทาง
คือสา
<laughs> เพียเป็นแนวทางเที
เขาจะเอิ่นว่าจำ
ยพ่อตาเราให้โชคเนาะเทียเราให้โชค
เพิ่นบอกพวกน้องบีอยู่มือขอขมาเพิ่นน่ะ เพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่ได้97ปีเด้อ
มือเพิ่นสิเสีย มือเพิ่นสิเสียเพิ่นบอกว่า 97ปี
เพิ่นเว้าได้เด้เพิ่นบ่ได้ลืมสติเด้พี่น้อง
เล่า เล่าหมดนี่ก็คือแบบว่าหมดแค่ร่างกายแต่ว่าความจำเรายังอยู่คือเก่า
เราบ่เรานั่นนี่เราจำลูกจำหลานได้เบิดเด้
หมดแค่เวลาหมดแค่สังขารซื่อๆ แต่ว่าความจำปกติเนาะ
ถ้าเราบ่ล้มเราก็บ่ไปง่ายหรอก
อันนี้เราล้มผู้เฒ่าล้มเราล้มในห้องน้ำแล้วค่ะ แม่ไปแล้วไปก็พี่น้องขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีแล้วไม่เด้อคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา
เบิ่งหมาเด้อ
มื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวบิสิงับประตูอยู่เที่ยมันอันนั้นออกไป มาติดน้ำแข็งใส่ มาเว้าเรื่องรุ่นพ่อสิปกติบ่ให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้มึง บ่อยากให้เรากินพี่น้องแบบของเรากินแล้วโดน แต่เราเห็นสิเศร้าประมาณเดือนเดือนหรือครึ่งเดือน แต่ว่าคันทาของเราบ่กินนี่เป็นปี2 ปีแล้วก็บ่กิน ก่อนคันเราได้กินแล้วเราจะบ่คือหมู่แบบว่า ของเราจะกินเขาบ่ค่อยได้จะกินแต่เรากิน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 ลง จนจะไปลงสุดท้ายประมาณ แต่ว่าขั้นต่ำ15มื้อ ขั้นต่ำ
ขั้นสูงเดือนหนึ่ง
ขั้นสูงเดือนกว่า เป็นเดือน เนาะ ไปมาเว้ามาสู่พี่สู่น้องฟังซื่อดอกขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำ ไปก่อนมื้อนี้
เห็นบ่สายเห็นบ่